ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทยบายจีสไตล์ประจำวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้ อะไรยังไงสื่อต่างประเทศตัดเกรดแข้งเจ๋งสุดทีมชาติไทยพบทีมชาติเวียดนามรอบชิงชนะเลิศที่สนามราชมังคลาเป็นอย่างไรโดยควันหลงหลังทัพช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาสดาอิชิอิพ่ายทีมชาติเวียดนามไป สองต่อสาม ผลรวม สามต่อห้า ในการแข่งขันอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ รอบรองชนะเลิศเล็กที่สอง ณ สนามราชมังคลากีฬาสถานส่งผลให้ทัพช้างศึกทีมชาติไทยพลาดในการจารึกประวัติศาสตร์คว้าแชมป์อาเซียนคัพสมัยที่แปด ล่าสุดทางด้านของโซฟาสกอร์สื่อด้านสถิติลูกหนังชื่อดังต่างประเทศตัดเกรดให้สองนักเตะไทยทำประตูในเกมนี้ได้รับคะแนนสูงสุดอย่างเบนจามินเจมส์เดวิชที่ได้รับคะแนนสูงสุดของเกมนี้อยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า คะแนนตามมาด้วยสุภโชคสารชาติได้รับคะแนนอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า คะแนนในครั้งนี้ โดยงานนี้ทางด้านของอาแพทริกกุนสตาฟสันนะฮะได้ไป หกจุดสอง คะแนน สุวนัทเหมือนตาได้ไป หกจุดหนึ่ง คะแนนพีรดลฉ่ำรัศมีได้ไป หกจุดเจ็ด คะแนน เบนเดวิชได้ไป เจ็ดจุดสาม คะแนน สุภโชคสารชาติได้ไป เจ็ด คะแนน วีรเทพป้อมพันธ์ได้ไป หกจุดห้า คะแนน สุวนัทเหมือนบุรีรัตน์ได้ไป หกจุดเจ็ด คะแนน โจทานเข็มดีได้ไป เจ็ดจุดสอง คะแนน พรรษาเหมวิบูลย์ได้ไป หกจุดหนึ่ง คะแนน แล้วก็ทิติธรอักษรศรีได้ไป เจ็ดจุดศูนย์ คะแนน ส่วนปฏิวัติคำไหมได้ไปเพียงแค่ ห้าจุดเก้า คะแนนในครั้งนี้สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของมาสดาอิชิอิเตรียมจะนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยลุยศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกนัดแรกพบกับศรีลังกาในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่จะถึงนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ทีมชาติไทยในครั้งนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงบรุงเนวินได้โพสต์เคลื่อนไหวทันทีหลังทีมชาติไทยพ่ายเวียดนามพลาดคว้าแชมป์หน้าประวัติศาสตร์สมัยที่แปดในครั้งนี้เมื่องานนี้ลุงเนวินชิดชอบนะฮะเคลื่อนไหวทันทีหลังทีมชาติไทยพ่ายแพ้ทางด้านของทีมชาติเวียดนามพลาดคว้าแชมป์ประวัติศาสตร์สมัยที่แปดโดยการนี้ควันหลงหลังทัพช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาสดาอิชิอิทีมชาติเวียดนามไป สองต่อสาม ผลรวมเป็น ห้าต่อสาม ในการแข่งขันศึกอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศเลกที่สองที่สนามราชมังคลากีฬาสถานส่งผลให้ทางด้านของทัพช้างศึกทีมชาติไทยพลาดในการจารึกประวัติศาสตร์ในการคว้าแชมป์อาเซียนคัพสมัยที่แปดในครั้งนี้ทันทีล่าสุดเพจลุงเนวินได้โพสต์เคลื่อนไหวทันทีหลังทัพช้างศึกทีมชาติไทยพลาดชัยเวียดนามจบรองแชมป์อาเซียนคัพ สองพัน ยี่สิบสี่ ในครั้งนี้ โดยระบุข้อความบอกว่าขอขอบคุณแฟนฟุตบอลชาวไทย แม้วันนี้จะไม่สมหวัง แม้วันนี้จะต้องเสียใจ แต่ก็ขอให้เชื่อมั่นว่ากำลังใจจากแฟนๆที่เข้ามาเชียร์ทีมชาติไทยวันนี้ จะเป็นพลังให้กับทีมชาติไทย เดินหน้าต่อไปด้วยความเข้มแข็ง ขอบคุณทุกๆคน รวมเลือดเนื้อเชื้อชาติไทย ในครั้งนี้ด้วยกันนะอ่าแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็เป็นคอมเมนต์ของลุงเนวินชิดชอบที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้ด่วนเลยนะ เมื่อสุภโชคโพสต์ชี้แจงละเอียดยิบช็อตส่องไกลตรงตาข่าย ทีมชาติเวียดนามที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยจากจังหวะที่สุภโชคสารชาติแนวรุกตัวเก่งจากเจลีกของญี่ปุ่น จัดการส่องไกลอย่างสุดสวย ตรงตาข่ายพาทางทีมชาติไทยพลิกขึ้นนำทีมชาติเวียดนาม ชนิดที่กระหึ่มสนามราชมังคลากีฬาสถาน โดยจังหวะประตูดังกล่าวของสุภโชคนั้นสร้างความไม่พอใจกับบรรดานักเตะเวียดนามรวมถึงแฟนบอลเวียดนามเป็นอย่างมากล่าสุดนั้นสุภโชคสารชาติโพสต์แจ้งละเอียดยิบถึงจังหวะการยิงประตูดังกล่าวหลังกลายประเด็นร้อนในขณะนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรก็ถือว่าเป็นการแจ้งรายละเอียดไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยแต่ก็อย่างว่านะฮะเราก็อืมเป็นเป็นการแฟร์เพย์นะผมก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันพวกคุณนั้นเจ็บมากซะเหลือเกิน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงสิงคโปร์คัพสองพันยี่สิบห้า บี จี ร่วมกลุ่ม บี สดสี่สโมสรลอดช่องเริ่มโมแข่งกันวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เมื่องานนี้ บี จี ปทุมชนสี่ทีมลีกแดนลอดช่องศึกสิงคโปร์คัพสองพันยี่สิบห้าประเดิมนัดแรกในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์โดยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาได้มีการจับสลากแบ่งสายการแข่งขันฟุตบอลรายการสิงคโปร์คัพสองพันยี่สิบห้าซึ่งมีหนึ่งสโมสรตัวแทนจากประเทศไทยเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ด้วยนั่นคือสโมสร บี จี ปทุมที่เคยโบกแข่งรายการนี้มาแล้วสองครั้งเมื่อปี สองพันเก้า และก็ สองพันสิบ และสามารถคว้าแชมป์มาครองได้หนึ่งสมัยเมื่อปี สองพันสิบ ในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยโดยในปี สองพันยี่สิบห้า นั้นมี สิบ สโมสรเข้าร่วมการแข่งขันประกอบไปด้วย บี จี ปทุมจากไทยอัลเบเรกนิกาตาจากสิงคโปร์ บี จี แทมเปเนสโรเวอร์จากสิงคโปร์บาเรสเตียคัสซาจากสิงคโปร์บรูไน ดี พี เอ็ม เอ็ม จากบรูไนเกรัง เอฟ ซี จากสิงคโปร์เฮากังยูไนเต็ดจากสิงคโปร์ไรออนซิตี้เซเลอร์จากสิงคโปร์ต้นจางปากาจากนั่งของยูไนเต็ดสิงคโปร์และก็ยังไรออนซิตี้เซเลอร์จากสิงคโปร์ในครั้งนี้ โดยงานนี้ผลการจับสลากแบ่งกลุ่มบินต่อไปนี้กรุ๊ป A เป็นอย่างไรออนบรูไน พี ดี พี เอ็ม เอ็ม บี จี แทมเปเนสโรเวอร์อัลเบเรกนิกาตะและก็เฮากังยูไนเต็ดกรุ๊ป B จะเป็น บี จี ปทุมจากไทยไรออนซิตี้เซเลอร์เกรัง เอฟ ซี ตันจงปาก้ายูไนเต็ดและก็บาเลสเตียคัสซาสำหรับรูปแบบการแข่งขันศึกสิงคโปร์คัพจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มละห้าทีมนำสองอันดับแรกของแต่ละกลุ่มผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศแข่งขันแบบเย่าเยือนโดยจะเริ่มแข่งขันในระหว่างวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมในครั้งนี้นั่นเองครับเป็นว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์สโมสรตัวแทนจากไทยของเรากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงประธานบอลอินโดนีเซียเผยปลดโค้ชถือว่าเป็นเรื่องปกตินะโดยการนี้หลังจากที่สมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียประกาศปลดชินแทยังจากตำแหน่งผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยทั้งชุดใหญ่และก็ชุดยูสามปีล่าสุดนั้นทางด้านของเอริกโชเฮียประธานสมาคมฟุตบอลอินโดได้กล่าวบอกว่าผมคิดว่าการปลดโค้ชเป็นเรื่องปกติของหลายประเทศที่เปลี่ยนโค้ชในช่วงกลางคันแม้จะยังคงมีการคัดเลือกฟุตบอลโลกเพียงแต่ว่าต้องคำนวณความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยวันนี้เป็นเวลาที่ดีที่สุดแล้วเพราะเรายังคงมีเวลาอีกสองเดือนครึ่งในการเตรียมความพร้อมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าอินโดนีเซียจะใช้ใครมาแทนที่ชินแตยังนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงฮือฮาทันทีเมื่อทางด้านของฝั่งอินโดนีเซียนะฮะนำนานดาวยิงดัชเนี่ยเป็นโค้ชใหม่เปิดตัว สิบสอง มกราคมที่จะถึงนี้ โดยการนี้ทางด้านของทางฝั่งทีมชาติอินโดนีเซียไม่รอช้าหลังจากที่สั่งปลดชินแตยังพ้นเก้าอี้กุนซือล่าสุดนั้นโค้ชใหม่ไม่ธรรมดาดีกรีตำนานกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์คาดเปิดตัวอย่างเป็นทางการวันที่ สิบสอง มกราคมนี้ โดยการนี้รายงานข่าวนี้มาจากหน้าของทีมของฟาบิชิโอ ปรมาโนนะฮะเหยียบข่าวคนดังชาวอิตาเลียนระบุวลีฮิต Here we go พร้อมรายละเอียดว่าแพทริกไคเวิร์ชตำนานกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์ตกลงสัญญาในการรับงานเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ของทีมชาติอินโดนีเซียเมื่อไม่นานมานี้หลังที่สั่งปลดชินแตยังสังเวยตกรอบแรกของรายการอาเซียนคัพที่เกิดขึ้นโดยเดี๋ยวนี้ทางไคซฮาเวิร์ดอดีตหัวหอกอัศวินสีส้มชุดเข้ารอบรองชนะเลิศฟุตบอลโลกปี หนึ่งเก้าเก้าแปดจะเซ็นสัญญาสองปีพ่วงออปชั่นขยายเพิ่มเติมอีกสองปีโดยจะมีพิธีกรเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่อินโดวันที่ สิบสอง มกราคมที่จะถึงนี้ ซึ่งแน่นอนว่าเป้าหมายหลักย่อมต้องอยู่ที่ตั๋วรอบสุดท้ายเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบหก โดยตอนนี้ทีมการูด้ารั้งอันดับที่สามได้รับคัดเลือกโซนเอเชียรอบสามกรุ๊ปสี่เหลือสี่นัดสุดท้ายมีหกแต้มเท่ากับซาอุดิอาระเบียบาห์เรนและก็จีนส่วนไคเวิร์ชเนี่ยเคยผ่านประสบการณ์คุมทีมชาติกือราเซาสองหนสโมสรอาดาน่าเดมิสเปอร์ในตุรกีรวมไปถึงเป็นผู้ช่วยโค้ชทีมชาติเนเธอร์แลนด์และก็ทางด้านของทางฝั่งทางด้านของทีมชาติแคเมรูนในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วยนั่นเองครับโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้ทางด้านของฝั่งอินโดนีเซียนะฮะเล่นใหญ่ไฟกระพริบจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วค่าตัวต้องไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันวันที่ สิบสอง มกราคมเดี๋ยวได้รู้กัน และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิจิสไตล์ประจำวันที่ หก มกราคม สองพันห้ ร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ